แล้วถ้าเกิดเรากินไม่ครบกินขาดเนี่ย เราจะมีอาการยังไงบ้างครับ
ถามว่าไม่กินไม่ครบกินขาดต้องตอบเลยว่าไม่มีอาการอะไรครับ แต่ในระยะยาวสำหรับคนที่กินน้อยมากๆอาจจะทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อลีบในคนสูงอายุ
ครับ
คือถ้าคนธรรมดาหรือว่าวัยสักยังไม่หมดประจำเดือนเนี่ยไม่เกิน50ปีเนี่ย ภาวะพวกนี้มันจะเกิดน้อยนะครับยกเว้นแต่คนกินน้อยมากๆเลย มันก็ทำให้กล้ามเนื้อเขาเนี่ยไม่ได้เยอะกล้ามเนื้อลีบกล้ามเนื้อฝ่อได้เร็ว
อืม
อันนี้คืออาการที่เห็นในระยะยาวส่วนในระยะสั้นถามว่ากินโปรตีนไม่ครบมีอาการอะไรไม่มีอาการอะไรครับ
อืม อืม อ
ยกเว้นื
ม
กลุ่มเด็กแอฟริกาหรือว่ากลุ่มเด็กหลังเขาที่ไม่มีโอกาสได้กินเนื้อสัตว์ไม่มีโอกาสได้กินไข่เขาก็จะเกิดตับโตม้ามโตแล้วก็จะท้องป่อง อันนี้คืออาการของคนขาดโปรตีนครับ
อืม
แต่ปกติแล้วจะไม่มีอาการอะไร
อืม
จะว่าผมร่วงไหมเล็บร่วงไหม
อืม
เล็บไม่แข็งแรงผมร่วงง่ายไหม มันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นมันมีหลายปัจจัยครับไม่ได้เกิดจากการขาดโปรตีนเพียงอย่างเดียว
อืม อืมงั้นต่อเนื่องนะครับผม
แล้วก็ เดี๋ยวแม้ว่ากล้ามเนื้อลีบในคนสูงอายุเกิดจากการกินโปรตีนไม่เพียงพอแต่มันมีหลายปัจจัยมากกว่านั้นเช่นกินโปรตีนไป ร่างกายของคนสูงอายุย่อยได้ไหม ดูดซึมได้ไหม
อืม
มีฮอร์โมน
อืม
growth hormone ช่วยเอาไปสร้างกล้ามเนื้อไหม กินแป้งเพียงพอไหมเพราะว่ากล้ามเนื้อไม่ได้ประกอบด้วยโปรตีนอย่างเดียวประกอบด้วย
อืม
ไกลโคเจนที่เรียกว่าแป้งที่สะสมที่กล้ามเนื้อด้วย นะครับดูให้เป็น
อืม
ลูปให้เป็นครบวงจรอ่ะ ไม่ใช่จะเอาแค่
อืม
อันนี้ไปเชื่อมโยงกับอันนี้แล้วก็ฉันก็จะขาย
อืม
จบ
เอาจริงๆจริงๆอันนี้ผมขออนุญาตเสริมที่หมอต้นเลยคือโปรตีนเนี่ยมันคือวัตถุดิบ แต่มันจะต้องมีองค์ประกอบอื่นก็คือคำสั่งเรื่องฮอร์โมนเอ่ยเรื่องส่วนประกอบอื่นเอ่ยเรื่องคาร์โบไฮเดรตเรื่องแป้งเอ่ยที่เป็นส่วนประกอบที่ทำให้เกิด คือถ้าเกิดคุณมีอย่างเดียวอ่ะเหมือนคุณจะสร้างบ้านอ่ะคุณมีเฉพาะอิฐอย่างเดียวอ่ะแล้วเหล็กและเสาอ่ะคนงานอ่ะ มันไม่ได้ไงมันจะมาเฉพาะอิฐอย่างเดียวมันจะขึ้นมาเป็นบ้านมันไม่ได้มันต้องมีองค์ประกอบอื่นที่มันจะสร้างขึ้นมาได้ พี่หมอต้นมีตรงไหนอีกไหมครับคำถามที่สอง
ไม่มีแล้วครับถูกต้องครับอันนี้